สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันอีกแล้วครับท่านโดยสถานการณ์วันนี้นั้นก็มีหลายต่อหลายเรื่องนะครับท่านผู้ชมประเดประดังเข้ามาทั้งยอดโควิดวันนี้นั้นก็ยังคงไม่หยุดยั้งส่วนพุทธอิสระครับท่านหรือว่านายสุวิทย์นั้นก็ได้ออกมาบอกว่าโควิดนั้นเปรียบเสมือนโรค โดยเป็นหอยหีบนะครับท่านผู้ชมแล้วก็แนะวิธีท่องมนต์คาถาขับไล่ครับท่านอันนี้อาจจะเป็นข่าวดีของสลิ่มลอดช่องหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจอาจจะต้องไม่ต้องใช้วัคซีนฉีดกันแล้วครับท่านเพราะว่าตอนนี้แนะวิธีท่องมนต์กลคาถาขับไล่โรคโควิดนี้นะครับท่านผู้ชมก็ไม่ทราบว่าต้องทำอย่างไรต่อไปส่วนวันสองวันวันนี้นั้น รู้สึกว่ากระแสนายกพระราชทานนั้นจะมาอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวครับท่านแล้วก็ส่งผลให้ตอนนี้คมชัดลึกก็ได้บอกว่าแฮชแท็กกูไม่เอานายกพระราชทานขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์แล้วก็ชาวเน็ตแห่ติดแฮชแท็กนะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองต่อไปรวมถึงน้ำตาลครับท่านก็ได้ฟาดกับพิธีกรสลิ่มบูดไร้จายาบันสื่อไร้จรรยาบรรณสื่อหลังขึ้นรูปหมาแล้วก็ด่านางงามไร้สมองนะครับท่านผู้ชมโดยช่องที่ว่านั้นมันก็เป็นช่อง ตัวย่อบอใบไม้แล้วก็ไอพิธีกรคนนี้นั้นก็เป็นเจ้าเดิมเจ้าเก่าครับท่านคนเดียวคนเดิมเลยกับที่ดร.ทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีที่ครั้งก่อนออกมาบอกว่าไม่มันมีพิธีกรไอควายบางตัวนั้นหรือไม่รู้ว่ากินหญ้าบ้างหรือเปล่าหรือว่าควายไม่ผ่านบ้านแล้วเพราะว่าหญ้าอาจจะเตรียมไปหมดแล้วนั้นพูดมาได้ยังไงว่าตัวเองนั้นมี หุ้นในไฟเซอร์โดยถือผ่านเทมาเซกนะครับท่านผู้ชมโดยท้าให้ไปหาว่าถ้าเกิดเจอ1หุ้นนั้นจะให้หุ้นละ1ล้านแต่ถ้าเกิดไม่เจอนั้นก็แน่ว่าให้เอาโกเต็กของเมียนั้นมาปิดปากแทนแมสหรือว่าหน้ากากอนามัยนะครับท่านผู้ชมวันนี้มันก็ออกมาเห่ามาหอนอย่างไม่หยุดยั้งอีกแล้วก็ไม่ทราบว่าจะต้องทำอย่างไรต่อไปครับท่านส่วนตอนนี้นางปารีณาก็ได้คงออกมาไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมไม่ทราบว่าเบี่ยงกระแสจากที่ประชาชนทั้งหลายนั้นจะไปเข้าไปถล่มประยุทธ์จันทร์โอชาหรือเปล่าก็ไม่อาจแน่ใจแต่ที่แน่ๆตอนนี้นางปารีณาโผล่หัวกระบาลมาอีกแล้วครับท่านโดยมีการท้าณวัฒน์อิสระไกรศิลป์ลงสสแล้วก็บอกว่าถ้าเกิดณวัฒน์ลงสสนั้นโดยเป็นคนราชบุรีเหมือนกันไม่ใช่หรือเอ๋ปารีณาบอกแบบนี้นะครับท่านผู้ชมแต่ถ้าเกิดลงสมัครสสนั้นอย่างดีก็ได้คะแนนไม่น่าจะเกิน300นั้นก็เป็นสิ่งที่ประชาชนทั้งหลายเข้าไปทัวร์ลงอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวบอกว่าเอ๊ะตัวเองยาวตัวไม่ค่อยรอดเลยจะโดนตัดสิทธิ์จากการเป็นสสแหล่ไม่สสแหล่นั้นก็ยังคงมีหน้ามาโอ้โดยประชาชนเขาบอกว่า เหมือนกับว่าอะไรหอนสักอย่างนะแต่ผมก็ไม่อยากจะพูดนะครับท่านผู้ชมมันไม่สุภาพก็เป็นสถานการณ์ที่ออกมาเรื่อยๆครับท่านโดยวันนี้อัปเดตยอดโควิดวันนี้ก่อนโดยบวกขึ้นมาไม่หยุดยั้งอีกแล้วครับท่านโดย27 กรกฎาคม วันนี้นี่เลยบวกขึ้นมา 14,150 รายแล้วก็ดับ118 รายนั้นก็ยังคงยอดพุ่งอยู่ระดับหมื่นกว่าไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมหลายวันแล้วนั้นก็ไม่ทราบว่าต้องทำอย่างไรต่อไปดีแต่ที่แน่ๆจะทราบหรือไม่ทราบนั้นไม่แน่ใจครับท่านก่อนที่จะเข้าข่าว EA ท้าณวัฒน์อิสระไกรศิลป์แล้วก็มีการท้ากันให้กราบเท้าเอาไหมปมลุกป่าแล้วก็เดือดจัดซัดว่าอย่าแถแหลโชว์เอกสารพร้อมท้าณวัฒน์ครับลงสมัครสสราชบุรีฟาดยับสภาพคล้ายคนทรงเจ้าไม่เคยคิดว่าคนติดโควิดจะกินสมองคนได้นะครับท่านผู้ชมมันออกมาพูดแบบนี้นั้นก็ไม่ทราบว่าต้องทำอย่างไรต่อไปดีโดยที่แน่ๆตอนนี้ข่าวที่เลื่อนไว้ก็หายไปอีกแล้วเว้ยอ๋อมาอีกแล้ว โดยขยับกลวยมีเรื่องเมื่อปี57นั้นหรือว่านายสุวัฒน์ไม่ใช่สุวิทย์ทองประเสริฐอะไรนี้หรือว่าอีกนายหนึ่งนั้นพุทธอิสระนะครับท่านผู้ชมแต่ตอนนี้จะอิสระหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจเพราะว่าโดนจับศึกจากการเป็นพระแล้วนั้นก็ได้ออกมาโดยออกมาวันนี้นี่เลยเมื่อวานนะครับท่านผู้ชมโดยสุวิทย์ทองประเสริฐเปรียบโควิดเหมือนโรคหาแล้วก็แนะวิธีท่องมนต์คาถาขับไล่นะครับท่านผู้ชมโอ้ยอะไรของมันวะเนี่ยโดยอดีตเจ้าอาวาสเจ้าอาวาสอะไรนั้นก็ช่างกับแม่มันไปก่อนครับท่านบอกโรคโควิดที่กำลังระบาดหนักเปรียบดังโรคหาในอดีตครั้งก่อนถามว่าท่านหรือว่าคนในอดีตเขาใช้มนต์คาถาอะไรในการขับไล่โรคระบาดนั้นตอบมนต์คาถาอะไรที่ได้สวดที่เจริญหัวใจด้วยกิติอิริยาที่โอ้ยช่างกับแม่มันไปก่อนนะครับท่านผู้ชมก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยให้อ่านต่อไปแต่ว่าวันนี้มันมีข่าวของมติชนนะครับท่านผู้ชมประมาณว่ามีใครคนหนึ่งก็ไม่ทราบนั้นบอกว่าท่านใหม่หรือว่าหม่อมเจ้าจุลเจิมยุคนนั้นโดนแมวซื้อไปแล้วนั้นแต่หลังจากที่กดเข้าไปดูก็ปรากฏว่าข่าวนั้นหายไปนะครับท่านผู้ชมเป็นขึ้น error 404 ก็ไม่ทราบว่าต้องทำอย่างไรต่อไปแต่ที่แน่ๆมาที่นางปารีณากันก่อนนะครับท่านผู้ชม วันนี้มี2สำนักด้วยกันแต่สำนักที่ว่านั้นไม่ใช่สำนักพระกยาจกอย่างแน่นอนกันเลยทีเดียวแต่ว่าเป็นไทยโพสต์กับเดลินิวส่งเข้าประกวดโดยมาเริ่มกันที่ไทยโพสต์ก่อนโดยปารีณาครับท่านท้าณวัฒน์ลงสมัครสสราชบุรีฟาดยับสภาพคล้ายคนทรงเจ้าไม่เคยคิดว่าโควิดจะกินสมองคนได้ก็ไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรนะครับท่านผู้ชมแล้วก็บางช่วงบางตอนนั้นมีการบอกว่าอยากจะเอาอะไรสักอย่างหนึ่งที่เป็นของเหลวที่เราถ่ายออกมานั้นใส่ปากนะครับก็ไม่ทราบว่าจะเอาไปยัดปากมันหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจได้โดยอันนี้มาจาก ฝ้าของไทยโพสต์เลยอันนี้ก็มาจากเดลินิวโดยปารีณาครับท่านหรือว่าเอหีบศพตามที่ประชาชนบอกออกมาหรือเปล่านั้นก็อย่าไปพูดแบบนั้นนะท้าณวัฒน์อิสระไกรศิลป์กราบเท้ากันไหมปมลุกป่าเดือดซัดอย่าแถแหลโชว์เอกสารนะครับท่านผู้ชมก็นับว่าเดือดสุดๆโดยเอจัดเต็มณวัฒน์อีกรอบแล้วก็ท้ากราบเท้ากันไหมปมหาว่ากินป่าขโมยป่าโดยตอนนั้นเขาสนฟาร์มตอนนี้เขาก็ไม่สนอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมเพราะฟาร์มมันโดนยึดไปแล้วโดยซัดอย่าแหลแถโชว์เอกสารยื้อเตียงคนไข้จนน่าเกลียดทุกวันนี้สภาพเหมือนคนทรงเจ้าสะบัดหัวสั่นสะบดไม่คิดเลยโควิดสามารถกินสมองคนได้นั้นก็ไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ผมได้ไปอ่านเนื้อข่าวนี้ก็ไม่ทราบว่ามันตีวัวกระทบคาดแล้วก็มาเข้าตัวเองหรือเปล่านั้นก็ต้องติดตามอีกทีครับท่านเพราะตอนนี้กลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรงกันเลยทีเดียวโดยบอกว่ามีการนำใบรับรองแพทย์มาโชว์ยืนยันอาการวิกฤตอะไรต่างๆนานานั้นโดยวันนี้นี่เลยครับท่านอีหอกหีบศพหรือว่าEA นั่นเองได้โพสต์ข้อความผ่าน Facebook ปารีณาไกรศพไม่ใช่ไกรทุบไกรคุบโอ้ยทำไมตามันลายแบบนี้ในหัวข้อแฮชแท็กปารีณาถึงณวัฒน์ระบุว่า ในที่สุดก็ยอมสละเตียงควรให้คนป่วยหนักไปตั้งนานแล้วยื้อจนน่าเกลียดแถมไปด่าหมอยืนยันตอนหมอเชิญออกตอนนั้นอาการไม่หนักแล้วอย่าแถแหลโชว์เอกสารไม่งอแงไม่เห็นตัวนะคะแล้วมึงไปเสือกอะไรให้เอ๋ไม่ใช่ไม่ใช่มันยังไม่มีแต่ที่มีตอบแน่ๆก็คือช็อตนี้ครับท่านโดยวันนี้พูดดูถูกดูหมิ่นผู้นำประเทศหรือว่าอีกในหนึ่งก็คือ ดูถูกประยุทธ์นะครับท่านผู้ชมโดยอีหอกนี่มันจะมาปกป้องไม่เว้นวายไม่รู้ว่าเพราะอะไรโดยพูดดูหมิ่นผู้นำประเทศและยกตนเองไม่หยุดหย่อนถามว่าไม่อายไม่กระดากหรืออุจจาตัวเองบ้างเหรอถ้าคิดว่าตนเองเก่งจังดีจังวิเศษจังสมัยหน้าลองมาสัมผัสประชาธิปไตยลองสมัครเป็นนายกไปเลยหรือเป็นคนราชบุรีไม่ใช่เหรอไม่ต้องไปเปรียบเทียบรัศมีนายกโดยนายกที่ว่านี้โดยผมไม่ถนัดใช้คำนี้นะครับท่านผู้ชมแต่ถ้าเกิดเป็นดร.ทักษิณเป็นยิ่งลักษณ์ชินวัตรนั้นผมจะใช้คำนี้ก็เอาเปลี่ยนเป็นว่าประยุทธ์ดีกว่าไม่ต้องไปเทียบรัศมีกับประยุทธ์หรอกมาแข่งกับปารีณาก่อนได้ท้าเลยว่าได้คะแนนไม่เกิน300เพราะสังคมไทยเกลียดคนพูดจาหยาบคายพฤติกรรมหยาบคายอาจเกิดจากพ่อแม่ไม่สั่งสอนแล้วแม่กับพ่อมึงสั่งสอนเหรอไม่ใช่ไม่มีอีกแล้วโอ้ยตายแล้วเมื่อกี้แม่กับพ่อมันไม่สั่งสอนอีกเหรอนั้นก็ไม่มีนะครับท่านผู้ชมอุ้ยตายแล้วตายแล้วแต่ฝ่าโทษทีเว้ยเฮ้ยโดยท่านประธานขอถอนคำพูดแต่ที่แน่ๆพฤติกรรมหยาบคายอาจเกิดจากพ่อแม่ไม่สั่งสอนหรือดื้อด้านสอนแล้วไม่ฟังสุดท้ายกลายเป็นสถุนอุ้ยมันเข้าตัวทุกดอกเลยนะครับท่านผู้ชมแต่เข้าตัวที่ว่านี่ไม่ใช่เข้าตัวผมนะเข้าตัวใครก็ไม่รู้อาจเสียหายไปถึงรากเหง้าหวานก็ฝากด้วยนะหัดพูดเพราะๆแบบนายกด้วยนะจ๊ะพูดเป็นไหมก็พูดกับพ่อมึงเหรอนะจ๊ะไม่ใช่ไม่มีอีกแล้วโดยนะจ๊ะพูดเป็นไหมผู้ชายที่พูดนะจ๊ะหรือนะคะทุกคนในโลกคือคนที่มีเสน่ห์และดูน่ารักจึงทำให้เวลานายกไปไหนมีแต่คนขอถ่ายรูปส่วนณวัฒน์ถ้ากลับมาราชบุรีนอกจากไม่มีใครมาขอถ่ายรูปแล้วอาจจะเจอปลาไข่รองเท้าหรือว่าปลาขี้ใส่ปากนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็ออกมาจากปากคนที่เป็นสสครับท่านอันนี้ยืนยันอย่างเป็นทางการเลยไม่ใช่ว่าสุนัขส่งเข้าประกวดแต่อย่างใดประชาชนชอบพูดมาแบบนี้ผมก็ไม่เห็นด้วยนะแต่ยังไม่จบครับท่านส่วนที่ด่าอีเอว่าปารีณากินป่าปารีณาขโมยป่าเป็นผู้พิพากษาเหรอจึงมาตัดสินว่าใครผิดถูกมั่นใจในความบริสุทธิ์เพราะว่าที่ตรงนั้นมันไม่ใช่ป่าแล้วที่เขายึดไปหรือมันป่าหรือไม่ไม่ใช่ไม่ใช่เว้ยอ๋อ เพราะว่ามั่นใจว่าตรงนั้นไม่ใช่ป่าแต่เป็นสปก.ท้ากราบตีนกันไหมถ้ารับคำท้าแจ้งกลับมาด้วยแล้วก็สงสัยว่าเรื่องกินป่าทำไมไม่ด่าธนาธรกินป่าบ้างหรือแม่ธนาธรกินป่าบ้างทำไม แล้วก็อันนั้นแหละธนาธรและแม่เอาไปส่วนหนึ่งเป็นของป่าสงวนแห่งชาติส่วนหนึ่งเป็นป่าชุมชนส่วนหนึ่งเป็นโอ้โหยาวแม่มึงเอ้ยเขียนไปเรียงความเลยนะครับท่านผู้ชมตอนสุดท้ายเรื่องมันช้าเหลือเกินทำไมปมธนาธรแม่ธนาธรอะไรนี้ไม่พูดพูดสิพูดว่าธนาธรกินป่าบ้างนะครับท่านผู้ชมพูดเสร็จแล้วช่วยถามแม่ธนาธรต่อด้วยว่าทำไมลูกชายยังไม่ได้เป็นนายกแล้วมันไปหนักหัวกระบาลพ่อมึงเหรออันนี้ก็ ไม่มีนะครับท่านแต่ว่าอัดอั้นเมื่อกี้เติมให้ก็เป็นที่ทุเรศเหลือเกินเลยทีเดียวครับท่านโดยบอกตรงๆว่าสภาพคุณวันนี้มันคล้ายคนทรงเจ้าสะบัดหัวสั่นสะบดไม่เคยคิดเลยว่าโควิดสามารถกินสมองคนได้บ้านเมืองมีกฎหมายหยุดละเมิดสิทธิผู้อื่นเขย่าขวดด้วยเวลากินยานั้นก็ไม่แน่ว่าจะต้องใช้บอกกับตัวมันเองหรือเปล่านั้นผมก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมโดยเป็นดาวรุ่งพุ่งสู่เมนอย่างแท้จริงกันเลยทีเดียวสำหรับอีหอกหีบศพนี้ก็ช่างมันไปก่อนครับท่าน let it be ไปเลยส่วนตอนนี้ดารานักแสดงชื่อดังอดีตนางเอกและอดีตนางร้ายชื่อดังนั้นคืออ๋อมสกาวใจครับท่านก็ได้ออกมาคอเอาเราต้องรอดโชว์เสื้อเอวลอยสกรีนผนงรจตกมแล้วก็แซบไม่แผ่วนะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามต่อไปครับท่านโดยต้องปิดสักนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยว YouTube จะหาว่าเป็นไอ้นั้นนะครับท่านผู้ชมก็มีสัญลักษณ์ผนงจพลตกบก็ไม่ทราบว่าหมายถึงใครนะหมายถึงไอ้ควายบางตัวหรือเปล่านั้นก็ไม่ได้มีเขียนในนี้ก็เป็นที่น่าจับตามองครับท่านแล้วก็ขอชื่นชมคุณอ๋อมสกาวใจรวมถึงดาราทุกคนที่ออกมา คอเอานะครับท่านแม้ว่าจะถูกอีหอกหีบศพบางตัวนั้นตอนนี้ก็ประสบปัญหาแล้วเพราะว่าวัดบางวัดนั้นเกิดอาการเมนถล่มเมนทะล่วงจากการเผาศพผู้เสียชีวิตนี้ก็ไม่ทราบว่าไอ้หอกนั้นมันยังเงียบอยู่ก็ไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรเหมือนกันส่วนมาด้านของนักข่าวช่องสลิ่มลอดช่องนะครับท่านผู้ชมแต่อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าไม่ใช่ช่องที่ขึ้นด้วยตัวอักษรตัวทีแต่อย่างใดโดยเป็นช่องเดียวกับที่ทักษิณชินวัตรครั้งก่อนนั้นออกมาบอกว่า ไม่รู้ว่าใครเอาควายมาเป็นพิธีกรสำหรับเป็นนักข่าวช่องนั้นโดยก็ได้มีการแซะทักษิณชินวัตรว่าแบบมีการถือหุ้นไฟเซอร์โดยผ่านเทมาเซกแล้วก็ทักษิณชินวัตรก็ได้ท้าว่าถ้าเกิดเจอแม้แต่หุ้นเดียวนั้นมาเอาเงินได้เลยหุ้นละ1 ล้านนะครับท่านผู้ชมแต่ถ้าเกิดไม่เจอนั้นก็แน่ให้เอาโกเต็กเมียหรือว่าผ้าอนามัยนั้นที่ของเป็นของเมียนั้นเอามาปิดปากแทนแมสนะครับวันนี้มันก็ออกมาอีกแล้วโดยอันนี้น้ำตาลฟาดกับพิธีกรสลิ่มบูดไร้จรรยาบรรณสื่อหลังขึ้นรูปหมาด่านางงามไร้สมองก็ต้องโชว์ก่อนว่าเป็นเรื่องจริงแล้วก็ท่านผู้ชม โดยผมคิดว่าชอบการอ่านข่าวของผมนั้นบ้าๆบอๆคอแตกแล้วแต่พอไปเจอไอ้หอกสลิมเมื่อกี้นี่รู้สึกว่าของผมนั้นจะดูสุภาพชนขึ้นมาเลยก็ไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรนะครับท่านโดยอักษรย่อนั้นเขาเรียกมันว่าอาจารย์แต่ถ้าเกิดเรียกอาจารย์นั้นอาจจะกระดากปากโดยอาจารย์กอไก่แต่กอไก่ที่ว่านี้ไม่ใช่คุณกนกนะครับท่านผู้ชมอันนี้ต้องให้ความเป็นธรรมด้วยอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับคุณกนกแต่อย่างใดแต่เป็นพิธีกรสลิมอีกช่องหนึ่งก่อนที่จะมีช่องที่คุณกนกไปนั้นก็ไม่ได้เกี่ยวกันนะครับท่านผู้ชมกับคุณกนกนั้นแต่เป็นช่องที่มีบทบาทอย่างสูงในการสมัยที่ล้มยิ่งลักษณ์ชินวัตรและก็ไม่ใช่ช่องเนชั่นด้วยโดยน้ำตาลชลิดาฟาดกับพิธีกรสลิมลอดช่องหรือว่าสลิมบูดไร้จรรยาบรรณสื่อหลังถูกอินเสิร์ตรูปหมาแล้วก็ด่านางงามไร้สมองออกอากาศชาวเน็ตชี้ให้ฟ้องหมิ่นประมาทนะครับท่านผู้ชมก็เป็นที่จับตามองอย่างดิบด่วนกันเลยทีเดียวโดยน้ำตาลชลิดามิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ปี 2016เป็นอีกเครื่อง เป็นอีกหนึ่งในวงการบันเทิงที่ออกมาคอเอาพูดถึงสถานการณ์ของโควิดที่แพร่ระบาดไม่หยุดหย่อน โดยล่าสุดน้ำตาลได้ทวิตข้อความฟาดกับพิธีกรชายคนหนึ่ง โดยเป็นคลิปที่พิธีกรคนดังกล่าวกำลังอ่านข่าวพาดพิงถึงชื่อเสียงของเธออย่างดุดัน พร้อมกับขึ้นอินเสิร์ตเป็นรูปเจ้าหมูทะ น้องหมาเซเลบของบูมยุทธภูมินะครับท่านผู้ชม โดยอ่านแบบนี้ก็ได้เหรอแบบนี้ผิดไหมนั้น ก็ชาวเน็ตต่างงงกันไปตามๆกัน โดยเนื้อหาในคลิประบุว่าอีนางงงในดง ที่มันเป็น ที่อีนางงงในดง ควายกูจะพูดตรงๆก็ได้เว้ยไอ้พวกของเอาทั้งหลายพวกนี้ถึงเวลาเดี๋ยวก็โดนหมายนะมันใช้ระบบเดียวกันอีน้องน้ำตาลขึ้นมาเลยโอ้น้ำตาลขึ้นมาเลยอีน้ำตาลมึงรู้ไหมว่าผิดไม่ต้องมานั่งหลิวตาอยู่ใส่มาครบเลยตุ้มหูมงกุฎเสื้อคลุมแล้วก็มีตัวอีอีกแล้วแล้วก็น้ำตาลไอ้พวกนี้ถึงเวลามันใช้สูตรเดียวกันเพราะสมองมันสอนกันไว้แล้วมันหน้าด้านไงวิจารณ์ไม่ได้คอเอาก็ถูกจับมึงเรียนกฎหมายกันมาไหมไม่ต้องสนใจหรอกโอ้ยอ่านยากนะครับท่านผู้ชมเพราะว่ามันมีแต่คำหยาบคายอ่ะซึ่งผมก็ไม่ค่อยถนัดด้วยนะในการอ่านคำหยาบคายนี้เพราะว่าผมค่อนข้างที่จะเป็นคนสุภาพหรือไม่นั้นไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมแต่หลังจากที่ผมมาเจอนักข่าวสลิ่มลอดช่องคนนี้นั้นก็รู้สึกว่าผมเป็นคนสุภาพขึ้นมาอย่างเป็นทางการกันเลยทีเดียวครับท่านก็เป็นที่ทุเรศเหลือเกินกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมส่วนบูมหมูทะก็ได้เดือดฟาดพิธีกรในสลิ่มตัวเดิมเมื่อกี้นำรูปน้องหมาไปใช้ด่าน้ำตาลชลิดาแล้วก็แฟนคลับเชียร์ให้ฟ้องก็ต้องจับตามองนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าสาเหตุที่มันไม่ได้เป็นคลิปไวรัลนั้นบางคนอาจจะสงสัยว่าเพราะอะไรเว้ยทำไมวันนี้เพิ่งจะได้ยินข่าวแล้วก็ครั้งก่อนนั้นก็ได้มีการด้อยค่าหรือเปล่านั้นไม่แน่ใจหลังจากที่สหรัฐอเมริกาบริจาควัคซีนไฟเซอร์ให้ประเทศลาวนั้นไอ้หอกหีบศพไอ้ไม่ใช่ไอ้หอกนี้นะครับท่านผู้ชมที่น้ำตาลชลิดาบอกว่าเป็นสลิ่มบูดนั้นก็มีการไปกันแน่กันแหนประเทศเพื่อนบ้านโดยต้องกราบขออภัยพี่น้องชาวลาวก่อนโดยหลงเข้ามาฟังนั้นอันนี้ผมไม่ได้มีจุดประสงค์ที่จะโจมตีแต่อย่างใดนะโดยพิธีกรสลิ่มตัวนั้นครับท่านมันได้บอกว่าเนี่ยเห็นไหมประเทศลาวเนี่ยได้วัคซีนไปเดี๋ยวก็ ไม่มีปัญญาฉีดอะไรกันหรอกประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมเพราะว่าไม่มีที่เก็บวัคซีนนั้นก็ไม่รู้ว่ามันเอาสมองไว้ตรงไหนนะครับท่านหรือว่ามีหัวไว้เพื่อให้ผมขึ้นหรือว่าให้ขั้นไว้หูมันห่างกันนั้นก็ไม่อาจแน่ใจก็เป็นที่ทุเรศสิ้นดีอย่างอับปีเหลือล้นครับท่านแต่ว่าโชคดีที่คลิปมันไม่ได้เป็นกระแสไวรัลนั้นเพราะว่ายอดคนดูแม่มึงเอ้ยน้อยเหลือเกินกันเลยทีเดียวโดยหลักอย่างสูงนะครับท่านผู้ชมนานๆทีจะเจอหลักหมื่นวิวแต่ว่าหลังจากที่ผมไป survey มานั้นแม่มึงหลักพันวิวนี่ก็ถือว่าบุญโขแล้วสำหรับช่องนี้นะครับท่านก็ต้องจับตามองต่อไปว่ามันจะเป็นอย่างไรแต่ที่แน่ๆตอนนี้เจ้าของหมาสอที่จะฟ้องแล้วก็ต้องจับตามองต่อไปครับท่านโดยล่าสุดบูมยุทธภูมิได้ออกมาเตือนพิธีกรสลิ่มดังกล่าวเผยว่ามีแฟนคลับของบูมหลายคนแคปรูปและส่งข้อความมาให้ว่ามีสำนักข่าวสำนักหนึ่ง นำรูปของหมูทะไปพูดและวิจารณ์ น้ำตาลชลิตาส่วนเสน่ห์มิสยูนิเวิร์สว่ากันไปนะครับท่านผู้ชมและใช้ถ้อยคำที่ไม่สุภาพและตนไม่เห็นด้วยกับการอ่านข่าวลักษณะนี้จึงขอชี้แจงว่าหากสื่อสำนักนี้หรือนักข่าวท่านนี้นำรูปหมูทะซึ่งก็คือสุนัขนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวบางคนจะนึกว่าเป็นกับข้าวไปใช้ในทางพาดพิงถึงบุคคลอื่นและจะทำให้เขาเสื่อมเสียชื่อเสียงบูมจะปรึกษาทนายแล้วก็ทำการฟ้องร้องกับทันทีครับท่านโดยก็ได้มีดารานักแสดงไม่ใช่แฟนคลับ FC ต่างๆนานานั้นออกมาบอกไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมแต่อันนี้ไม่ใช่นักข่าวสลิ่มรายนั้นอันนี้เป็นคนที่เอาเรื่องก็ต้องจับตามองต่อไปว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรโดยตอนนี้สถานการณ์ของรัฐบาลนั้นดูเหมือนว่าจะมุ่งหน้าแล้วก็สู่ฝาโลงแล้วต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมโดยกระแสเปลี่ยนตัวนายกรัฐมนตรีนั้นก็มาอย่างเยอะอย่างเหลือกันเลยทีเดียวส่งผลให้ไอ้พวกความมั่นคงกรมนอะไรทั้งหลายนั้นออกมาบอกว่าจะไม่มีการเปลี่ยนอะไรในเร็วๆนี้นั้นก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมโดยถ้าเกิดมีอะไรจะเปลี่ยนแปลงนั้นมันจะเปลี่ยนแปลงเร็วมากก็ไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรนะเว้ยเฮ้ยอันนี้ฟังอยู่อย่าเพิ่งยิ้มอันนี้ไม่ได้ยุยงปลุกปั่นก็ แต่ว่าอันนี้หลังจากที่มิลลี่ครับท่านโดยหลังจากที่โดนทนายของประยุทธ์ไปฟ้องอะไรต่างๆนานาแจ้งความนั้นอันนี้ก็มิลลี่โพจีถ้าเกิดรัฐบาลยังจัดการให้ใช้ชีวิตแบบปกติไม่ได้เด็กมหาลัยคง drop เรียนนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็ออกมาฟาดอีกดอกแล้วไม่ ทราบว่าจะต้องทำอย่างไรต่อไปดีนะครับท่านผู้ชมส่งทนายไปแจ้งความเด็กอายุ 18 และอายุ 19 นี้ก็เป็นการกระทำที่ประชาชนทั้งหลายชอบพูดว่าทุเรศสิ้นดีเหลือเกินผมได้ยินแบบนี้นั้นผมก็รู้สึกว่าจะต้องเดินไปบอกเขาว่าเห็นด้วยอย่างรุนแรงกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมก็ไม่ทราบว่าหมายมันจะมาถึงผมบ้างหรือเปล่าส่วนใครที่เป็นแฟนคลับของไอ้พุทธอิสระนี้ก็ไปสวดมนต์กันได้นะครับท่านผู้ชมโดยมันบอกว่าเปรียบโควิดเหมือนโรคหาแล้วก็แนะวิธีท่องมนต์คาถาขับไล่ก็ต้องโชว์ก่อนว่ามันเป็นเรื่องจริงเดี๋ยวไม่ได้มันจะหาว่าเป็นการเผยแพร่ fake news อีกนะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองต่อไป โดยท่ามกลางวันเกิดของพี่โทนี่หรือว่าดร.ทักษิณชินวัตรนั้นก็มีการอวยพรอย่างมากมายนะครับท่านผู้ชมฝากไทยรัฐส่งเข้าประกวดทักษิณฉลอง 72 ปีฟาดรัฐบาลล้าหลังแล้วก็บอกว่าถ้าเกิดอยู่ไทยแล้วก็เป็นนายกนั้นจะใส่ชุด PPE ลุยแล้วก็แห่อวยพรวันเกิดกันคึกคักส่วนทางด้านเต้มงคลกิจก็ออกมาด้วยนะครับท่านผู้ชมโดยพี่เต้อวยพรวันเกิดทักษิณชินวัตรลั่นท่ายังอยู่ประเทศไทยวัคซีนที่ได้ฉีดคงจะครบ70 ล้านคนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยเต้มงคลกิจก็เป็นหนึ่งคนครับท่านที่เข้าไปอวยพรวันเกิดอดีตนายกทักษิณชินวัตรครบรอบ 72 ปีมั่นใจว่าถ้าเกิดอยู่ประเทศไทยปัญหาเรื่องการ ระบาดของโควิดจะน้อยกว่านี้มากประชาชนคงไม่ต้องตายมากขนาดนี้และวัคซีนของประชาชนนั้นคงจะได้ฉีดครบ 70 ล้านคนไปนานแล้วนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็ออกมาเป็นเสียงสะท้อนจากบรรดาประชาชนทั้งหลายอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวท่ามกลางท่านใหม่ หรือว่าหม่อมเจ้าจุลเจิมยุคนนั้นราชนิกุลชั้นสูงนั้นก็ได้ออกมาบอกเมื่อ 2-3 วันก่อนไอ้ปมที่1668อะไรสักอย่างนี้ไม่โทรฟรีนั้นแล้วก็ได้บอกว่าเอ๊ะแบบนี้แล้วสมควรแล้วที่จะโดนไล่นะครับท่านผู้ชมโดยคนอื่นสะกิดนั้นไม่เท่าไหร่แต่หม่อมเจ้าจุลเจิมยุคนนี้ออกมาพูดแบบนี้นั้นมีนัยยะอะไรซ่อนเร้นหรือไม่อย่างไรนั้นก็ต้องติดตามเพราะว่าบอกว่าถ้าเกิดสมมติไม่มีการพาดพิงไปถึงสถาบันนั้นก็อาจจะออกมาขอร่วมลงถนนขับไล่ด้วยนะครับท่านผู้ชมก็ส่งผลให้กระแสข่าวลือในเรื่องการที่จะเปลี่ยนตัวนายกแล้วก็แฮชแท็กกูไม่เอานายกอะไรต่างๆนานาพุ่งขึ้นมาอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวครับท่านก็จึงเป็นกระแสข่าวที่รวบรวมมาแถลงข้างต้นหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามไปด้วยนะครับท่านผู้ชมจึงขอจบการแถลงข่าวไปก่อนสวัสดีครับท่านโดยอาจสะดุดไปต้องขอโทษด้วยนะครับ